สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมในส่วนของคันนี้เลยนะคะ Honda Civic เป็นรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ Civic คันนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic 1.8e นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอนะคะ ไมล์ก็น้อยนิดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพภายในและภายนอกนะคะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมนี่เลยนะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ สภาพคือใสกริ้งนะคะ ขนาดเป็นรถมือสองบอกเลยนะคะ ร่องรอยของการขีดข่วนนะคะ ถือว่าน้อยมากนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาได้ดูทรงสปอร์ตมากนะคะ มีโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ช่องระบายอากาศนะคะ ก็ดีไซน์มาได้ดูสวยงามเข้ากันลงตัวมากๆนะคะสำหรับ Civic คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่แก้มนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ และก็มาพร้อมนี่เลยยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ซื้อรถกับเสรีไทยไปนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ให้ยางใหม่ไปแล้วนะคะ เรายังใส่นี่เลยนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่ทุกบานเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบประตูก็ตัดขอบด้วยโครเมียมเหมือนกันเลยนะคะ สภาพสีนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ให้ฟังเสียงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ดีไซน์นะคะ เป็นไฟด้านท้ายนะคะ ดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์เป็นรูปตัว C เลย ตามสไตล์รุ่นของเขาเลยนะคะ Civic นะคะ นี่เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะ พรมนะคะก็ปูมาให้นะคะ นี่เลย เครื่องมือนะคะล้อยางอะไหล่นะคะ เรามีมาให้เลยนะคะ ให้ดูในส่วนตรงนี้นิดนึงนะคะ มุดเข้าไปเลยค่ะ นี่จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ สภาพไม่เกรียมไม่กริ้งแน่นอนนะคะ และนี่เลยนะคะสำหรับท่านที่ จะเอาสัมภาระช่วงกลางคืนนะคะ เรามีไฟมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมนะคะ ให้ดูตรงหัวน็อตนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ และที่สำคัญนี่ได้แผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ เริ่มที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ ภายในต้องบอกว่ากว้างขวางมากนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะคะ ภายในกว้างขวางสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้ถึง2ช่องเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ มีแผ่นพลาสติกกันเปื้อนมาด้วยนะคะ ที่เท้าลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะคะ คันนี้จบครบที่คันนี้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะ ก็นะคะดีไซน์มาได้ดูทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ขอมุดเข้ามานิดนึงนะคะ นี่นะคะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ข้างเดียวนะคะคันนี้นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ดีไซน์มาดูสวยงามมากนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์นะคะคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็เป็นระบบนะคะกดหมุนมือปกติเลยใช้งานได้สะดวกสบายดีเยี่ยมเลยนะคะแอร์นะคะ ก็ยังเย็นฉ่ำนะคะ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะคันนี้ได้ในส่วนของ เบรกมือนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยใช้งานได้ สะดวกสบายมากนะคะสำหรับท่านที่จะจอดนะคะ เพียงนะคะ ดึงขึ้นเท่านั้นนะคะ หรือจะขับนะคะ เอาเบรกมือลงก็กดลงแค่นั้นเองนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายดีเยี่ยมนะคะ นี่มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ที่ ดูโอ้โห ใครได้ไปนะคะ สภาพคือเกรด A แน่นอนนะคะฝ้าเพดานไม่มีรอยรารอยเจิมเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของปุ่ม push start ด้วยนะคะกุญแจรีโมทนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพด้านหน้านะคะ ห้องเครื่องกันอีกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ หาไม่เจอนะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ลึกนิดนึงนะคะ นี่สภาพห้องเครื่องของเขานะคะ นี่เลยนะคะ ใหม่มากที่นี่นะคะ เราล้างชงไม้อย่างดีนะคะ แต่สภาพห้องเครื่องก็เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ หากตรวจเจอเรายินดีรับซื้อคืน 100% นะคะ เครื่องไม้มอก็นะคะ จุดแต้มสีแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ย้ำสเปคให้อีกรอบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ Honda City 1.8e นะคะ ปี 2018 ราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ บอกเลยอย่ามัวแต่มองเดี๋ยวติดจองนะคะ หากท่านที่กำลังเล็งหาคันนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0903247586 นะคะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวนะคะ จะใส่เบอร์ไว้ให้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ หากคลิปนี้นะคะ มีคำพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอใหม่คลิปหน้านะคะ พาไปดูรถรุ่นไหนนะคะ รอติดตามชมได้เลยจ้า